สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ไม่เคยรู้จักอภิรักษ์มาก่อน หยาดทิพย์ชี้แจงหลังถูกโยงเกี่ยวกับอภิรักษ์ ผู้บริหารสูงสุด Forex 3D จากกรณีที่ก่อนหน้านี้หยาดทิพย์ราชปาลเพื่อนสนิทของพิงกี้สาวิกา ที่โดนชาวเน็ตถามว่าทำไมไม่ออกมาช่วยเหลือเพื่อน ซึ่งทางด้านสาวหยาดนั้นก็ได้ออกมาชี้แจงระบุว่าจากกระแสข่าวต่างๆ ตอนนี้หยาดรู้เรื่องนี้จากข่าวพร้อมๆกับทุกคน หยาดยังไม่รู้คดีจะเป็นยังไง ก็ขอส่งกำลังใจให้กับผู้เสียหายและผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนทุกคนนะคะ ในฐานะเพื่อนหยาดทุกข์ใจมากนะ และพยายามติดต่อเพื่อนมาโดยตลอดที่ผ่านมาตั้งแต่วันแรก แต่ก็ยังติดต่อไม่ได้จนถึงวันนี้ ไม่มีอะไรที่ดูได้เลย แต่ส่งข้อความเพื่อให้เขาเข้มแข็งในวันที่อ่อนแอที่สุด แต่ไม่จำเป็นที่จะต้องมาออกสื่อโซเชียลใดๆ เพราะไม่อยากให้มันเป็นข่าวไปไกลกว่าเดิม เพราะฉะนั้นคนที่ไม่ได้ลงโซเชียลก็ไม่ได้แปลว่าไม่ได้รู้สึกใดๆนะคะ และล่าสุดนั้นสาวหยาดก็ได้ออกมาชี้แจงความจริง หลังถูกจับโยงอภิรักษ์ ผู้บริหารสูงสุด Forex 3D ยืนยันว่าไม่รู้จัก ระบุว่าจากข่าวต่างๆที่ออกมาหยาดขอความกรุณา อย่านำรูปของลูก หรือเขียนถึงรูปลูกของเรา ลงในข่าวต่างๆ และไปเชื่อมโยงคดี Forex 3D นะคะ รวมถึงเขียนชี้นำว่าเรามีส่วนร่วม เพราะผลนั้นกระทบถึงครอบครัวโดยตรง หนึ่ง คอนโดนี้ซื้อมาอย่างถูกต้องมีหลักฐานครบถ้วนค่ะ สอง หยาดกับคุณเมฆไม่เคยรู้จักอภิรักษ์มาก่อนที่จะซื้อคอนโด จนวันที่เขาถูกดำเนินคดีและเป็นข่าวออกมา สาม คอนโดนี้คุณเมฆซื้อมาขายฝากผ่านทางนายหน้า และก่อนที่อภิรักษ์จะถูกดำเนินคดีและเป็นข่าว ซึ่งตอนที่ทำสัญญาขายฝากกับสามีหยาดก็ไม่รู้ว่าคอนโดนี้ซื้อมามีปัญหา พอเวลาผ่านไปก็เห็นจากข่าวว่าเจ้าของเก่านั้นถูกดำเนินคดีและเกี่ยวข้องกับคดีฉ้อโกง และขอยืนยันว่าคุณเมฆไม่ได้เป็นนอมินีใดๆ ขอมาชี้แจงตรงนี้ในพื้นที่ส่วนตัวค่ะ ขอขอบคุณข่าวจากไทยนิวส์ออนไลน์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ